สี่กับห้องห้ารวมกัน ห้องหกกับห้องเจ็ดรวมกันนะคะ เนาะสัปดาห์หน้านะ คาดว่าคาดว่า เพราะนักเรียนจะต้องสอบโอเน็ตวันที่สิบสามกุมภา อ่ะคนที่เสร็จแล้วหนูลองดูข้อถัดไปรอก่อนเลยลูก มีข้อไหนยากๆไหมตี้ดูดิ อุ้ยตี้ต้องง่ายทุกข้อไปแล้ว นักเรียนคณิตศาสตร์มันเป็นวิชาวิชาฝึกอะก็คือถ้าเราฝึกบ่อยๆเราถึงจะแม่นไง ข้อที่สองบอกรัศมีมาให้แต่บอกอะไรมา สูงตรงแสดงว่านักเรียนต้องหาอะไรคะ อ่าสูงเอียงถูกต้อง นักเรียนวาดรูปออกมาก่อนคร่าวๆก็ได้ค่ะ โจทย์มันบอกว่าฐานมีรัศมียาวสิบแปดเซนติเมตรเอา มีสูงตรง สี่สิบนะคะ แต่การหาพื้นที่ผิวเราต้องใช้ สูงเอียงใช่ไหมนักเรียนก็ต้องมาหาว่าสูงเอียงมีค่าเท่าไหร่ อ่ะลองหาสิ อ่า c กำลังสองอ่ะจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c ที่เราต้องการหาคือ L ใช่ไหมลูกแทนเป็น L แล้วกันเนาะ L กำลังสองเท่ากับ A ก็ว่าไปค่ะสี่สิบกำลังสองบวกกับสิบแปดยกกำลังสอง L กำลังสองเท่ากับ อ่ะ L อืม สี่สิบเป็น อ่ะสี่สี่สิบหก หนึ่งพันหกร้อย บวกกับ สิบแปดคูณสิบแปดเท่าไหร่ลูก สามร้อยยี่สิบสี่รวมกันแล้วเป็น หนึ่งอ่าหนึ่งเก้าสองสี่หนึ่งเก้าสองสี่ถอดรูทสิคะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ ถอดรูทถอดรูท บางคนมีเครื่องคิดเลขถอดรูทไม่เป็นอีกนะ ไม่ลงประมาณเลยก็ได้ค่ะมา หรือว่าใครจะถ้าสมมุติถ้านั่งทำจริงๆแล้วถ้ามันติดรูทใช้รูทก็ได้นะคะ อันนี้ประมาณมาเลยก็ได้ค่ะ L สี่สิบสองจุด ประมาณเลยก็ได้ค่ะ ไหนๆก็คิดมาแล้วเนี่ย เราก็เขียนตามเลยเราง่าย แล้วเรียนก็หาอะไรคะพื้นที่ของกรวย แต่นักเรียนอย่าลืมนะว่านักเรียนหาพื้นที่ผิวกรวยนักเรียนต้องหาพื้นที่ตรงไหนด้วย พื้นที่ฐานด้วยนะคะพื้นที่ผิว ของกรวย เท่ากับ พาย r กำลังสองบวก พาย r l ให้สั้นลงก็เป็นพาย r วงเล็บ r บวก l ใช่ไหม พาย สามจุดหนึ่งสี่ รัศมี สิบแปดคูณ สี่สิบสามจุดแปดหก อ้าวลืม บวกกับ โทษทีโทษทีสิบแปด รัศมีบวกกับสูงเอียง อ่าเขียนใหม่ก็ได้ สิบแปดบวกกับ สี่สิบสามจุดแปดหก ประมาณ นักเรียนสังเกตครูจะใช้คำว่าค่าประมาณนะคะเครื่องหมายค่าประมาณ เพราะเราแทนค่าพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ มันเป็นค่าประมาณอยู่แล้วคูณเลขออกมานักเรียนได้เท่าไหร่ ครูไม่ได้เปิดเครื่องคิดเลขครูครูกำลังนั่งดูใบงานอันเดิมว่ามันไปถึงไหน ที่สาม เท่าไหร่สามสี่ เก้าหกจุด สามสามใช่ไหม ดังนั้นกรวยนี้มีพื้นที่ ผิว สามสี่เก้าหกจุดสามสาม ตาราง เซนติเมตร โอเค ใครนะ วัฒนพร ข้อสามทำเอง ข้อไหนยากเนี่ย ยากทุกข้อเลยค่ะ ข้อสี่ใช่ไหม เรียนโจทย์อันนี้ส่วนใหญ่มันจะตรงตัว ฮะ ข้อที่สามทำไมเหรอครับ ไม่ยอมให้ค่าปกติมาให้ค่าเบี่ยงเบนมาก็คือบอกอะไรมาครับ บอกสูงตรง นักเรียนก็ต้องไปหาสูงเอียง ข้อไหนคะอ๋อใช่รู้อยู่แล้วใช่ไหมเออ ความรู้พื้นฐานเรามี ได้ได้ แต่เขียนนิดนึงเขียนรูปสามเหลี่ยมมาสามสี่ห้า มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม ความยาวด้านแต่ละด้าน อ้าวมาข้อที่สามข้อที่อะไรเนี่ยข้อสี่เหรอเนี่ย โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ทำกระโจมสำหรับให้นักเรียนเข้าไปเล่นซึ่ง อะไรซึ่งอะไรซึ่งปัจจุบันนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ซึ่งสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนส่วนล่างเป็นทรงกระบอก สูง อ่ะแสดงว่ามีสองส่วนส่วนล่างเป็นทรง กระบอก ข้างบนเป็นทรง กรวย ส่วนล่างทรงกระบอกสูงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซน หลังคากรวยมีรัศมี แปดสิบ อ่าเขาต้องการวาดลวดลายตรงข้างบนนี้ลูก อืมเขาจะวาดลวดลายตรงนี้ ครูถามว่าทำกระโจมสำหรับให้นักเรียน ครูถามว่าไอ้ร้อยห้าสิบนี่คือความสูงจากไหนถึงไหน ทั้งหมดนี้ค่ะเท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบ ข้างล่างสูงร้อยยี่สิบแสดงว่าข้างบนสูง สามสิบ โอเคนะแยกให้ออกนะคะ โคตรสมดุล ไม่เราก็อย่าไปดูจากรูปทรงต้องดูจากตัวเลข อ่ะมา โจทย์ให้นี่มาต้องหาอะไรอีกแล้วเนี่ย จะหาพื้นที่ผิวต้องใช้สูงเอียงแต่เขาบอกอะไรมา สูงตรงมานักเรียนก็ต้องไปคำนวณหาสูงเอียงนะคะสูงตรงคือสามสิบฐานตรงนี้เท่าไหร่ลูก แปดสิบถูกไหมคะ อ่ะหา L มา L เท่าไหร่ อุ้ยก็ไม่เห็นต้องถึงมือครูคิดเลยเนี่ยนักเรียนคิดเองก็ได้ ฮะ ได้จริงดิ ข้างล่างแปดสิบเลยนะเนี่ย สามสามเก้า แปดแปดหกสิบสี่ เท่ากับ ขา มันต้องติดพื้นหรือเปล่าคือ อ่ะ เจ็ดพันสาม รูทเจ็ดพันสาม ไม่ลงอ่ะเท่าไหร่ล่ะ สิบรูท เจ็ดสิบสามไหม อ่าอ่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน คณะพจน์ เดี๋ยวจะให้คณะพจน์คิดข้อถัดไป อ่า คณะพจน์คิดโจทย์ข้อนี้เลยครับ ตอนนี้ครูหา L ให้เธอละ สิบรูทเจ็ดสิบสาม หามาเลยค่ะ พื้นที่ที่เราต้องการระบายสีเท่าไหร่ อ่ะ คณะพจน์คิดเลขมา คำตอบ เออ แล้วก็บอกว่าสอบไม่ผ่าน ผ่านได้ไงนั่งเล่นอยู่อย่างเงี้ย มีการไปบอกมาด้วยนะ นี่ ในห้องผ่านแค่ห้าคนเองเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวเขาไม่ผ่านก็ไม่แปลกหรอก ขนาด C ยังตกเลยเขาว่าอย่างเงี้ย เออ อ๋อ เอาความลับมาบอก นักเรียนใครจะตกไม่สำคัญ เราต้องไม่ตกสิ อย่างนี้จะไปบอกเทียบกับเพื่อนไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ คนนั่งข้างๆอ่ะ คะแนนดีๆอย่างเงี้ย มันต้องเอาไปเทียบกับอาร์ตี้สิ คณพจน์ เออ ไปเทียบกับคนอื่น เออ อาร์ตี้เสียอย่างเดียว ถ้าอาร์ตี้เป็นคนมีความรับผิดชอบนะ อาร์ตี้จะไปได้ไกลกว่านี้อีกอะ <laughs> รัศมีแปดสิบ คูณ L สิบ รูทสาม เอ้ย รูทเจ็ดสิบสาม อ่ะ ตอบมาประมาณ ครูคิดเลย ถ้าครูรอนะ ครูคงไม่ได้คำตอบ ดังนั้นพื้นที่ที่ใช้เลยคะ พื้นที่ ที่ ต้องการ เขียนลวดลาย คิดเป็น ไม่มีข้อไหนยากเลย ครูดูแล้ว ข้อเออ ใช่ ถูกต้องครับ ถ้าใช้เครื่องเลขใครก็คิดได้ อ่าถูกต้อง จริงเห็นไหมเพื่อนบอกว่าจริง เพื่อนสนับสนุนทฤษฎีนี้ คือนักเรียนทั้งหมดทั้งหลายนักเรียนต้องรู้อะไรลูกรู้สูตรระดับนักเรียนห้องสี่แล้วอะสบายอยู่แล้ว สบายอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้านักเรียนรู้สูตรนักเรียนทำไม่ได้อยู่แล้วแทนค่าได้อยู่แล้ว จริงไหมอะไรนะโอ้แต่ไม่ไม่เหมือนฟิสิกส์ฟิสิกส์มันประยุกต์ไงบอกคณิตนี่ง่ายมากแล้วเพราะคณิตมันทำไมตรงตัวไม่ไม่คณิตอะถ้ามันเป็นสูตรอย่างเงี้ยมันตรงตัว ยกเว้นโจทย์ปัญหาค่ะโจทย์ปัญหาเรื่องสมการระบบสมการเนี่ยนักเรียนจะไม่ค่อยได้เพราะนักเรียนมักจะเปลี่ยนจากประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์ไม่ได้จริงไหมคือมันต้องฝึกฝนเยอะๆระบบสมการได้อยู่ใช่ไหมไม่ไม่บางคนบางคนไม่ได้เลยนะยากเพราะบางคนเขาตีโจทย์ไม่เป็นหืมระบบสมการง่ายกว่าสมการวงกลมโอ้วงกลมง่ายกว่าเพราะวงกลมมันคำนวณอย่างเดียวเหตุผลก็ได้อยู่ไม่ได้แล้วก็ได้อยู่นี่ไงอาร์ตี้ก็เราบอกแล้วไงได้อยู่อาร์ตี้เก่งเสียดายอาร์ตี้ไม่มีความรับผิดชอบไอ้ที่เว้นมานี่คือกันบ้านนะกันบ้านยาวเลยนะลูกปึ๊บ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 นี่นะหมดเลยค่ะคือจบบทนี้เมื่อไหร่ชี้ส่งเมื่อนั้นอ่าซึ่งจะจบภายในวันพฤหัสนี้แล้วนู่นนู่นสัปดาห์หน้ายังมีเวลาเพราะสัปดาห์หน้าติวนะยังมีเวลาค่ะมีเวลาให้ทำอ่ะงั้นเรามาไล่ทีละข้อข้อที่สี่เลขที่ออกเลขที่สี่อ๋อข้อห้าไหมข้ออะไรเนี่ยของครูทำไมมันเลื่อนก็ไม่รู้เมื่อกี้ครูก็แก้เป็นข้อสี่อ่ะเมื่อกี้ครูเรียกข้อเลขที่สี่ก็เลขที่สี่อยู่นะ โอเคนะทีนะ เขาบอกว่าหมวกของเวียดนามมีลักษณะเป็นกลวยสูงโครงภายในทำด้วยไม้ไผ่เหลากลมขดเป็นวงกลมยึดด้วยใบลานถ้าหมวกใบหนึ่งมีความยาวของเส้นรอบวง ฐานหมวกเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรสูงเอียงยาวเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ให้หาพื้นที่ของ ใบลานที่อยู่ข้างๆใช่ไหมก็คือหาพื้นที่อะไร ผิวข้างใช่ไหมพื้นที่ผิวข้างโจทย์ข้อนี้เขาบอกสูงเอียงมาไหมที โอ้พยักหน้านี่คือบอกมาแล้วสูงเอียงเท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ดรัศมีล่ะคะ รู้รัศมีหรือยัง ยังเราจะหารัศมีได้ยังไง ฮะ ไม่ใช่ไงครูถามว่าเขาบอกรัศมีมาไหมไม่แต่เขาบอกอะไรมา เส้นรอบวงมานั่นแสดงว่านักเรียนต้อง เออใช้สูตรเส้นรอบวงเพื่อหาค่าของรัศมีอ่ะสูตรเส้นรอบวงคือ อ่ะสองพาย อาร์ เพื่อนตอบให้เรียบร้อย อ้าว R มีค่าเท่าไหร่ ยังยังคณพจน์ นั่งเล่นอยู่ได้นั่งอยู่ข้างหน้า สองพาย R เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลูกมา R มีค่าเท่าไหร่ วิธีการดูก็คือว่าถ้านักเรียนคิดว่าเจ็ดมัน มันสามารถหารลงตัวไหมล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่ลง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณเจ็ดหารยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหารยี่สิบสองลงไหมล่ะ ไม่ลงก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ผมไม่ลงอยู่ดีใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดก็ไม่ลงใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็เป็นสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ R เท่ากับหนึ่งร้อย ยี่สิบแปด R ตัวเดียวเท่ากับ อ่าค่า R ประมาณ ยี่สิบจุด สามแปด ใช่ไหม แต่ถ้าใครใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มันจะได้ประมาณ ยี่สิบจุดสามหก นะคะ แต่นักเรียนสังเกตว่ากลวยมันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับวงกลม ซึ่งประกอบไปด้วยเส้นรอบวงคือ สอง พาย อาร์ พื้นที่วงกลม พาย อาร์ กำลังสองนะคะนักเรียนต้องแยกให้ได้ อ่ะ ที่เหลือนักเรียนก็ไปหาพื้นที่ผิวข้างเองนะคะ เขียนสูตรทุกครั้งเวลาทำก็แทนค่าไปได้คำตอบ ข้อไหนอีก มีข้อไหนยากบ้าง ฝาครอบข้าวเกรียบ นักเรียนเอาง่ายนี่ไล่ไปเลยครับครู ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กไม่ทำ ก้อยต้องการทำกรวยสังกะสีที่มีความจุสองร้อยอ๋อ อ่ะ ข้อห้า แทนนะ ห้า หก เจ็ด อ่ะ น่าจะข้อนี้ดีกว่า ข้อแปด ไอ้ที่เว้นมาคือกันบ้านนะคะ ข้อแปดค่ะ ข้อแปด ก้อยต้องการทำกลวยสังกะสีที่มีความจุ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร มีความสูง สิบสี่ เซนติเมตร ถามว่าเขาจะต้องตัดสังกะสีออกมาเนี่ย เป็นรูปวงกลมที่มีรัศมียาวกี่เซน และจะต้องทำกลวยได้ทั้งหมดกี่อัน โจทย์บอกมาคือบอกความจุมาแสดงว่าใช้สูตรอะไร ปริมาตรใช่ไหมอ่า อะไรนะครับ ปริมาตร สูตรปริมาตรของกรวยคือ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h โจทย์ต้องการให้กรวยนี้มีความจุสองร้อยเก้าสิบเจ็ดถูกไหม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย รัศมีคือสิ่งที่เรากำลังจะตามหา แล้วบอกความสูงมาให้คือสิบสี่อ๋อ ลืมแทนค่าพาย อ่า ใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดได้ เพราะว่าความสูงเป็นเท่าไหร่ สิบสี่ อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้คุณลืมแทน พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด เหตุผลที่ใช้เจ็ด เพราะว่าความสูงคือสิบสี่นะคะ มันสามารถตัดทอนกันได้ h อ้าว h คือสิบสี่ก็จะได้เป็น r กำลังสองเท่ากับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดคูณสามหารด้วยยี่สิบสองคูณกับสองไม่ลงตัวอยู่แล้ว อืมอืมเท่าไหร่เอ่ยอ๋อคะใช่ นักเรียนก็คำนวณมาเป็นทศนิยม R กำลังสองเท่าไหร่ ยี่สิบจุดสองห้า ต้องถอดรากอีกทีถูกไหม อ่า ได้เท่าไหร่คะ ประมาณสี่กว่ากว่าสี่จุดแหละอ่ะสี่จุดห้าพอดีเลยเหรอ เออ ใช่ สี่จุดห้าพอดี ถูกต้อง เพราะยี่สิบจุดสองห้า สี่ห้ายี่สิบ โอเค ได้แล้วค่ะ คำ คำตอบข้อนี้ ประโยคที่หนึ่ง หนูตอบอะไรก่อน ได้ R แล้ว ยี่สิบจุดสองห้า เออขอโทษ สี่จุดห้า และเขาสามารถทำกลวยจากแผ่นสังกะสี ทำกลวยสังกะสี ยังไงอะไม่เข้าใจอ่านโจทย์ไม่เข้าใจ นั่นน่ะสิมันเหมือนมันเหมือนประโยคไม่ครบเลยอะ ใช่ อ่าแล้วหารัศมีไปก่อนอย่างเดียวเดี๋ยวครูไปหาดูก่อนว่าโจทย์มัน ทำไมไม่ครบ <laughs> มาแปลกๆเลยอะ ถ้าเราจะหากลวยใช่ไหมเราก็ต้องหาสูงเอียงใช่ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าโจทย์มันใครมีหนังสือเรียนบ้างโอ้นี่ไง นักเรียนหมดเวลาละเดี๋ยวนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษต่อ อ่ะเดี๋ยวครูยืนดูโจทย์ตรงนี้ อันนี้ที่เหลือนะคะนักเรียนฝากไปทำเป็นการบ้าน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนี้หนังสือหน้าห้องมี อุ้ยดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวหนังสืออยู่ใต้โต๊ะเหรอชนกขวัญ ไม่เคยเอากลับบ้าน สงสัยน่าเอาคืนนะหนังสือ โอเคนะคะที่เหลือคือนักเรียนเอาทำเป็นอะไร เป็นการบ้านนะคะพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องของปริมาตรทรงกลม